โอ้ยท่านผู้ชมครับผมไม่รู้ว่าตอนนี้ผมอยู่ที่ไหนแล้วครับ พายเรือมาแสนไกล โอ้ โอ้ยใกล้ถึงเกาะแล้วเอา เลี้ยวให้ตรงเกาะหน่อย โอ้ หิวด้วยโอ้ เฮ้ยข้างหน้าเกาะอะไรเอ่ย โอ้ ที่นี่น้ำทะเลสวยมากเลย โอ้ เร็วหน่อยสิ เฮ้ยข้างล่างมีฉลามว่ายด้วยเอ้ย ใกล้แล้วโอ้ อุ้ยมีสิงโตด้วยเหรอ โอเค เอาละ โอ้ ที่นี่ สวยงามมากเลยครับท่านผู้ชม ว้าว อุ้ย โอ้ทำด้วยเหล็กเลยนี่ <laughs> ดูสิครับ <laughs> ดูหน้าตาผมครับ โอ้โห เปลี่ยนสกินใหม่โอ้โห ว้าวหล่อไหมครับโอ้โหถือเรือด้วย <coughs> ไป ลงไปข้างล่าง โอ้ยจะตกจะตก <laughs> มัวแต่แหงนมองฟ้าโอ้โห ไป โอ้โห ห้องของใครเอ่ย ว้าว นึกว่าจะมีของกินไม่มีเลยเหรอ โอ้เตียงนอนคู่ โอ้ตุ๊กตาหมากับตุ๊กตาปลาวาฬใช่ไหมโอ้ เฮ้โต๊ะคราฟก็มีด้วย ในของนี้มีอะไรบ้างมีแค่นี้เองเหรอ อันนี้อะไรอะ อันนี้อะไรเอ่ยได้ไหมเอาไม่ใช่ไม่ใช่คนละส่วน โอ้มุมอ่านหนังสือข้างนอกสิ วิ น้ำทะเลสีสวยมากเลยฮะสีฟ้าโอ้โห อันนี้อะไรโอ้ที่ล้างจาน เปิดได้ไหมนี่น้ำไหลด้วย เปิดมาดูซิมีอะไรไหม ตู้ไมโครเวฟ หุย ด้านนอกคืออะไรอะไป อ่านว่าอะไรมายา โอ้ อุ้ยสวยมากเลยฮะอุ้ยสิงโตทะเลโอ้ ใครไม่เคยเห็นบ้างครับสิงโตทะเลที่นี่มีนะครับโน่นอยู่โน่นเอง อุ้ย อันนี้เป็นตู้กระจกขนาดใหญ่ครับข้างในเป็นอะไร เป็นอะไรครับ อุ้ยมองไม่เห็น ขึ้นไปดูข้างบนนะครับข้างบนมีดาดฟ้าด้วยนะครับไป มีระเบียง อยู่ข้างนอกนะครับระเบียงข้างนอกล่ะ ปิดกันนะครับ อุ้ยดอกไม้สวยมากเลยครับ อุ้ย สุดยอดสุดยอด ไปตามบันไดเหล็กไปเลยครับ อุ้ย สิงโตภูเขา <laughs> เมื่อกี้สิงโตทะเลนะครับเฮ้ยห้ามทำอะไรนะเว้ย ดูนะครับข้างล่างเป็นอะไรเอ่ยดูไหมนะครับ เอ๊ะ ข้างล่างเป็นบ่อเลี้ยงอะไรครับ มองไม่ค่อยเห็นนะครับเอางี้เรากระโดดลงไปดีกว่าอุ้ยจะเป็นไรไหมไม่เป็นไรครับโหมดนี้ เราไม่ตายหรอกไป เห็นไหม ว่ายน้ำไปเลยครับน้ำที่นี่ใสมากครับ วืบ ว่ายไปเลย เห็นอะไรบ้างครับ โอ้ ที่นี่ต้องเป็นบ่ออะไรสักอย่างนึงนะครับ อุ้ย ส่วนบ่อตรงนั้น ผมเห็นครีบอะไรบางอย่าง อุ้ย โอ้ มันคือวาฬครับ วาฬเพชฌฆาตหรือ Orca นั่นเอง โอ้โห มา เอ้ย เดินบนนี้ดีกว่า นั่นไงครับเป็นฝูงเลยท่านผู้ชมไป สุดยอดครับ สุดยอดจริงๆครับ ว้าว ใครหามาจากไหนเนี่ยครับ หลายตัวเหลือเกิน โอ้โห สถานที่แห่งนี้โอ้โห ว้าวสุดยอดสุดยอด เฮ้ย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  เฮ้ยน้ำใสมากเลย ขอขี่ได้ไหมเอ่ย ขี่ได้ไหมอู้ สุดยอดสุดยอด ว้าว ฮ่าฮ่า สุดยอดครับ สุดยอดเลยเอาขี่หน่อยเอ้ยเอ้ยเอ้ยเห็นไหมครับ ไปไปไปไหนไปด้วยกันเลยไป เฮ้ยมันกินอะไรอะที่เนี่ย ไม่มีใครให้มันกินเลยเหรอเอาฮะ เฮ้ยฉันมีปลา สดๆให้กิน ยังไงโอ้ โหแย่งกินใหญ่เลยครับ โอ้โห กี่ตัวครับดูสิ1 2 3 4 5 6 6ตัวใช่ไหมครับ โอ้โหเยอะมากเลยครับ1 2 3 4 5 6ครับประมาณ6ตัวเราไปดูบ่อนั้นเลยดีกว่า บ่อนั้นเป็นอะไรเอ่ยไปดูกันสิ โหดูท่าว่ายน้ำนะครับ ท่าว่ายน้ำท่าว่ายน้ำดูสิ เอ้ยเห็นอะไรขาวๆครับน่าจะเป็นเบลูก้านะครับ แน่ อันนี้แยกบ่อได้อย่างชัดเจน ว้าว สุดยอดสุดยอด ฟูโน่นไงครับเห็นแล้วครับ เบลูก้าตอนนี้เห็นอยู่ประมาณ3ตัว โอ้ยน่าจะเอามาเยอะๆกว่านี้เนาะ โอเค ท่านผู้ชมเห็นไหมครับเดี๋ยวผมดำน้ำก่อน นี่สวัสดีเบลูก้า เป็นไงบ้างเอ่ย ว้าว โอ้ นี่อีก2ตัวครับ ว้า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  เจ๋ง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 มาก โอเค เดี๋ยวคืนนี้จะขอพักที่นี่ก่อนนะครับ ขอพักที่นี่ก่อนดีกว่า ไป เฮ้ยเดินเลยเดินเลยครับขอโทษ ไปแล้วครับ ไปเดี๋ยวไปนั่งตรงระเบียงด้านหน้าเนาะ แล้วก็หาอะไรกินอร่อยอร่อยดีกว่านะครับ อ้าวเดี๋ยวเราออกไปตรงระเบียงนะครับโอ้โห โอ้โหอาหารเพียบเลยนะครับ มีทั้งน่องไก่มีทั้งเนื้อมีทั้งปลาโอ้โห พร้อมเสิร์ฟพร้อมกินนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตท่านผู้ชมกินอาหารบนโต๊ะกันนะครับ เดี๋ยวเราก็จะจบกันใน คลิปนี้นะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับสำหรับครั้งนี้ผมขออนุญาต รับประทานก่อนหิวแล้วครับสวัสดีครับ